สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งครับ ความเชื่อนั้นทำให้อับรามเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระยาเวห์นะครับ วันนี้เรามาดูถึงการยืนยันพระสัญญาของพระเจ้ากับอับรามกันนะครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 15 ข้อ 7 และ 8 และพระองค์ตรัสกับอับรามว่า เราคือพระยาเวห์ผู้พาเจ้าออกจากเมืองเออร์ของชาวเคลเดีย เพื่อจะยกดินแดนนี้ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้า อับรามทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย ข้าพระองค์จะทราบได้อย่างไรว่าจะได้ดินแดนนี้เป็นกรรมสิทธิ์ พี่น้องครับ ในเวลานั้นอับรามยังมีข้อสงสัยในพระสัญญาของพระเจ้า พระเจ้าทรงตรัสกับอับรามว่าให้เขาเตรียมของถวายเป็นสัตว์หลายชนิดด้วยกันนะครับ อับรามก็อยู่ตรงนั้นเฝ้าไม่ให้มีสัตว์อย่างอื่นมายุ่งกับของที่พระยาเวห์เขาเตรียมไว้นะครับ ในปฐมกาลบทที่ 15 ข้อ 12 และ 13 เมื่อเวลาดวงอาทิตย์ใกล้จะตก อับรามก็นอนหลับสนิท เวลานั้นความกลัวและความมืดอย่างยิ่งก็มาทับถมอับราม พระองค์จึงตรัสกับอับรามว่า ผมไม่รู้ว่าเป็นเวลานานกี่ชั่วโมงนะครับที่อับรามต้องอยู่ที่นั่น แต่เมื่อเวลาเย็นเขาก็หลับสนิท ในเวลานั้นที่แสงยังไม่หมดนะครับ ความมืดและความกลัวก็เกิดขึ้นกับอับราม พระเจ้าทรงอยู่ที่นั่น และตรัสกับอับรามยืนยันในสิ่งที่เขากังวลสงสัย มากไปกว่านั้น พระเจ้ายังบอกถึงอนาคตของเขาและลูกหลานของเขาว่าจะเป็นอย่างไร พี่น้องครับ ในเวลาที่เรามีความกังวลสงสัย เวลาแบบนั้นความกลัวอาจจะเข้ามาแทรกแซงในชีวิตของเราได้นะครับ หากเป็นอย่างนั้นให้เราร้องขอผู้ช่วยคือพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะนำให้เรารู้และสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้า ขอพระเจ้านำให้เราจะพบคำตอบในเรื่องนั้นๆนะครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 15 ข้อ 17 เมื่อดวงอาทิตย์ตกและมืดมิด ก็มีเตาที่ควันพุ่งอยู่ และคบเพลิงเลื่อนลอยมาระหว่างกลางซีกสัตว์เหล่านั้น พี่น้องครับ เมื่อถึงเวลาที่มืดมิดจริงๆ พระเจ้าทรงปรากฏและยืนยันความเป็นพระองค์ด้วยการมีไฟมาเผาของที่อับรามเตรียมไว้นะครับ พี่น้องครับ บางครั้งเราก็กลัว กังวล สงสัยไปก่อนที่จะมืดมิดนะครับ ให้เรารู้ว่าในเวลาที่มืดมิดนั้น พระเจ้าทรงเป็นความสว่างที่อยู่กับเราเสมอครับ พี่น้องครับ ความกลัวจะมาในความมืด เพราะเราไม่รู้ว่าจะพบกับอะไร แต่ในความสว่างนั้นทำให้เราเห็นชัดเจน จึงไม่มีความกลัว พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ทำให้เราเห็นชัดเจนนะครับ พระองค์ทรงเป็นความสว่างในวันที่มืดมิดของเราเสมอนะครับ ดังนั้นเมื่อเรามีพระเยซูในชีวิต เราจะไม่อยู่ในความมืดอีกต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าเมตตาเราทุกคนให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นความสว่าง และพระองค์ทรงนำความสว่างของพระองค์เข้ามาแทนที่ความมืดมิดในใจของเรา พระองค์เจ้าค่ะในความมืดมิดนั้นทำให้เรากังวลทำให้เรากลัว แต่ในความสว่างพระองค์เราจะไม่มีความกลัวอีก ขอพระเจ้าเมตตาที่เป็นผู้ตอบความกังวลของเราความสงสัยของเราในอนาคต เราจะรู้ว่าเราอยู่ในพระองค์ชีวิตของเราไม่ต้องกังวลอะไรเราจะดำเนินชีวิตของเราไปวันต่อวันกับพระองค์ด้วยการไว้วางใจในพระเจ้าเท่านั้นพอ ขอพระเจ้าเมตตาเราจะเชื่อฟังเสียงของพระองค์เชื่อฟังพระเจ้าของพระเจ้า ที่เราจะดำเนินชีวิตของเราตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดให้กำลังเราด้วยพระเจ้าค่ะ เราเป็นมนุษย์ที่อ่อนแออ่อนไหวและก็อยู่กับสิ่งที่มองเห็นเท่านั้นแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงกำหนดทุกอย่าง เราขอไว้วางใจในพระองค์เราเชื่อมั่นในการทรงนำของพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะนั่นคือความรู้แต่ขอพระเจ้าเมตตาเราจะเชื่อมั่นในสิ่งที่เรารู้แล้วก็ทำตามสิ่งเหล่านั้นเพื่อจะยืนยันว่าเราเชื่อและเชื่อฟังในพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ